รามเกียรติ์ตอนนารายปราบนนทกเมื่อสมัยจักรวาลถูกแบ่งเป็นสามโลกโลกบาดาลโลกมนุษย์และโลกสวรรค์ทั้งเป็นที่ตั้งแห่งเขาไกรลาดอันเป็นแกนกลางของจักรวาลและเป็นที่ประทับของพระอิศวรเทพผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดในสามโลกแต่ใครจะรู้ว่าเรื่องราวอันยิ่งใหญ่นี้มีจุดกำเนิดจากยักษ์ผู้ต่ำต้อยตนหนึ่งนามว่า นนทกที่คอยล้างเท้าเหล่าเทวดาที่มาเข้าเฝ้าพระอิศวรเรดฉันตับนี่เองพระบาทรับใช้พระองค์เจ้ามาช้านาน สีแต่ถูกเหล่าเทวดารังแกขอพระองค์เจ้าโปรดประทานพรให้ข้าพระบาทมีนิ้วเพชรชีผู้ใดก็มวยชีวิตเพื่อให้ใครๆได้ยำเกรงข้าพระบาทสักเพียงเล็กน้อยบ้างเถิดเห็นแก่เจ้านั้นรับใช้ข้ามานานด้วยพรนี้ เจ้าจะมีนิ้วเพชรให้ผู้อื่นได้ยำเกรงอะไรนะเจ้านนทพบไปเที่ยวชี้นิ้วเข็นข้าเราเทวดาตาเป็นเบื่อเลยหรือ,อรักเจ้าค่ะเจ้านี่ได้ของดีแล้วเหมิมเกริมไม่รู้จักใช้ในทางที่ดีต้องขอเชิญพระนารายณ์เปปรามัน ใช่เสข้านั้นมีเพียงแค่สองมือหนเหลยจะสู้ท่านผู้มีสีมือได้หากข้ามีฤทธิม์มาย่อมชนะท่านได้แน่หากเจ้าคิดว่าพลังและอำนาจสามารถทำให้เจ้าชนะผู้ครองธรรมได้เช่นนั้นให้ชาติหน้าเจ้าเกิดหมายเป็นยักษ์สิบเสียนมีมือยี่สิบซ้ายขวา เพาเหนอบนอากาศมีริ์เรียงไกลแล้วตัวเราจะเกิดเป็นมนุษย์สองแขนสู้กับเจ้าให้เป็นที่ประจักทั้งสามโลกเอาให้เร็วเอาให้เร็ว <c oughs> <c oughs> Terima kasih telah menonton!